สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ไนท์บาซ่า Wat Boon นะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินซื้อของกินตอนเย็นกันนะครับที่ไนท์บาซ่าเนี่ยเขาก็จะเริ่มกันตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะในน้ำแข็งใส โอ้มีทุเรียนด้วยตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเดินย้อนกลับมาดู โอ้น่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นขนมครกสิงคโปร์นะครับขนมครกโบราณแม่นาย อ๋อหลายอย่างเลย ด้านนี้ก็มี ต้มเลือดหมูตือหวนโจ๊กนะครับอ๋อไงนะ หมึกย่าง อันนี้ก็สลัดนะครับ มีผักด้วย10 บาททุกอย่าง ผัก10 บาททุกอย่างทุกอย่าง ร้านค้าบางร้านเขาก็ยังไม่ตั้งนะเพราะว่าเขากลัวฝนช่วงนี้หน้าฝนก็เข้าใจเนาะ หอยทอดริมมูลอุบลป้าแพงเจ้าเก่านะครับ ก็อยู่ประมาณแบบ40 บาทถึง70 บาท โอ้ น่ากินมาก อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> นี่เราจะกินอันนี้มาอย่างแรกเราก็สั่งอันนี้เลยเอาอันนี้ครับเชิญชุดหนึ่ง เฮ้ยข้าวเม่าทอดจะมีชิ้นละ10 บาท ขนมโอชิน จัดไปแล้วหนึ่งอย่าง หอมมาก ขอบคุณครับ นี่ได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะทุกคนหอยมีโอ้ลำไยเมื่อวานลำไยก็กินไปแบบเกือบ2 โล ของกินเยอะมากเลยน้ำลูกสำรอง อ๋อเนี่ย เยอะแยะมากมาย อยากกินอะไรก็เจ๊อ้วนลูกชิ้นปลาระเบิดโคตรอร่อย อ๋อครับ ครับ อันนี้เป็นแบบหัวหมูต้มนะครับ อุ้ยกุ้งชุดละ100กุ้ง100 บาท อ๋อแบบ ร้านค้าเขาก็จะเริ่มทยอยมาเปิดกันเยอะนะอุ้ยตาล คนตาล นี่ ตาลสด ด้านในเป็น Wat Boon นะครับเคยพามาแล้ว นี่คือร้านค้าดูโล่งๆนิดนึงนะเพราะว่า มัน เหมือนแบบบรรยากาศแล้วฝนเหมือนจะตกนะคนก็พ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะไม่ค่อยกล้าตั้งเท่าไหร่ดู ตอนนี้6 โมงเย็นคือดูฟ้า <laughs> แล้วก็มาได้ทุกวันมากเลยปลากรายย่างนะครับ เฮ้ยนะคือนะปลากรายแบบเป็น ไม่ได้ทอดนะใช้เป็นการย่างเอา มีแตงโม20 บาท อุ้ยอันนี้ก็ปลา ครับ ดูนี่ ด้านนี้ ของกินเยอะอยู่นะมีกล้วยของคุณป้าด้วย ยำปลาดุกฟูนะครับ โอ้สับปะรดสดๆ สับปะรดภูแล เนี่ยสับปะรดภูแลแท้100%สุกี้อู้เป็นชุดเขาขายเป็นชุดกันอย่างนี้เลย อ๋อนี่ไง กุ้งหมู อ๋อเป็นชุดแบบซื้อกลับบ้านได้เนี่ยมีเป็นแบบน้องดาสุกี้เนี่ยครับหมู50ไก่50กุ้ง60ปลาหมึก60เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะ อยากได้แบบไหนก็คือเลือก อ๋อเลือกให้เขาทำ ครับเดี๋ยวดูขอดูกันนะ <chuckles> ขอเดินดูกันนะ คือของกินเนี่ยขอเดินดูก่อนนะแต่ว่าขนมเนี่ยเดินแล้วแหละเลี้ยวเลยอ่ะ <chuckles> โอ้ซูชิ อืม ไก่ย่างก็มี130 บาทนะตัวละ130 30คนก็ ปลาทูมัน หลายอย่างนะตัวละ40 50คือพ่อค้าแม่ค้าเขาก็กลัวฝนตกอะเนาะเขาก็เลยอาจจะแบบ ตั้งช้าหน่อยหนึ่ง อ๋อน้ำพริก คือเราพักโรงแรมเราจะซื้อเป็นน้ำพริกไปกิน <chuckles> ซื้อน้ำพริกไปกินเลยใช่ไหม โอ้ยน่าขนม อันนี้มีอะไรอันนี้เป็นผักนะครับกำละ10 บาทเท่านั้นเองข้าวต้มมัด โอ้ข้าวต้มมัดคุณยาย10 บาท ข้าวโพดก็มี อันนี้จริงๆอ่ะตรงนี้คือถ้าเราจะมาเราก็มาซื้อ มานั่งกินที่นี่ก็ได้นะทุกคน เต็มเลย อันนี้ก็มี โอ้ปลาทอดโอ้โห คูไส้หมู อืม ปลากรอบก็มี น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นอะไร อ๋ออุ้ย อุ้ย เค้ก อืม โอ้ มีแบบ เป็นเค้ก ทุเรียน เค้กมะพร้าว อืม เดี๋ยวขอเดินดูกันนะทุกคนเนี่ย เค้กอยากกินอยู่นะเค้กทุเรียนนะ น่ากินมากเลย นะ ลองเดินดูด้านนี้ น้ำป่งน้ำปั่นก็มีอ๋ออันนี้เป็นร้านของเล่น โอ้เสียงฟ้าแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้ว เริ่มแล้ว เมี่ยงปลา ซื้อเมี่ยงปลาไปจกในโรงแรมนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ซื้อเมี่ยงปลาไปจกในโรงแรมได้ไหมนะ อ๋อ ร้านน้ำนะครับ ร้านน้ำร้านต้นไม้ ต้นไม้ก็มี สวยๆ เต็มเลย อันนี้อะไรครับก็ขนม เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินนะแบบเหมือนเขาทำสดๆให้ซื้อไป กินที่ โรงแรมก็ได้นะเนี่ยแต่ว่า เหมือนจะไม่มีจาน ที่โรงแรมไม่มีจานอ่ะ ขีดละ อันนี้อะไรกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ แกงเห็ดแน่เลยเนี่ย ไก่ทอด ไก่ทอดไก่ทอด คือกับข้าวนี่กำลังดูอยู่นะว่าจะกินอะไรดี ยัง ไม่ตัดสินใจอันนี้เป็นขนม อ๋อร้านขนมเยอะแยะมากอันนี้ก็จะเป็นแบบผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่โคราชนะมีแบบสูตรไม่เผ็ดสูตรเผ็ดแล้วแต่ว่าแบบจะกินแบบไหน อ๋อ อันนั้นเป็นขนมอ๋อมีขนมรวมกับกับข้าว ดูผัก อันนี้ย่างหมึก20 บาท20 บาท อ๋อราคาก็ไม่ได้แพงมากนะทุกคนก็สามารถมาเดิน ช็อปได้เนี่ยมีข้าวปลาซาบะ เนี่ยเยอะมากมายจริงๆร้านค้าเยอะมากกว่านี้นะถ้าแบบมาช่วงอื่นคือที่ไม่ใช่หน้าฝนนะ <laughs> มันจะเยอะกว่านี้อันนี้คือเป็นหน้าฝนนะเขาก็อาจจะแบบไม่ได้มากันครบทุกร้านนะครับ ยำแหนมในวัดบูร ได้กินยำแหนมนะ เดี๋ยว เราเดินเราจ้องมาแล้ว ว่าอยากกินอะไรบ้าง <laughs> ผลไม้ก็มี โรตี เงาะ เป็นพวงเองเดี๋ยวนี้เขานิยมแบบขายกันเป็นพวงๆเนาะ โหอันนี้มาเป็นครกเลยเชียว น้ำพริกนะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นขนมหวาน ผมถ้วย อ๋อ เนี่ยเยอะมาก เฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ยข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง3 อัน 20คือ <laughs> เราจะแบบเป็น ออกแนวว่า <laughs> โรคโรคจิตนิดนึงนะที่แบบเวลาซื้อของอ่ะคือถ้าแบบเนี้ยก็จะเดินเดินดูไปเรื่อยๆเดินดูเรื่อยๆแบบอันนั้นก็ไม่อยากกินอันนี้กันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น คนแก่ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายหรืออะไรต่างๆอ่ะถึงไม่หิวก็ซื้อ โอ้ห่อหมกไก่คือจะแบบ เวลาถ้าเป็นคนขายที่เป็นแบบวัยรุ่นเป็น คนที่ยังมี แรงเหมือนแบบยังไม่แก่มากอะไรเงี้ยขายของเราก็จะดูก่อนยังไม่ซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคนแก่ขายปุ๊บ ก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่แต่ก็ซื้อดีกว่าซื้อร้านนี้อะไรเงี้ย มาล่าลุงหูโอ้มาล่าก็ น่าสนใจ ขนมเบื้อง อ๋อร้านค้าก็อาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะวันนี้ แบบ เหมือน ต้องเข้าใจนะว่าฝนมันจะตกไงเขาก็เลยไม่มากันหรือเปล่า เนี่ยดูฟ้าดูฟ้ามืดมาก พาทุกคนมาเดินชิวๆ เนี่ย มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้ปกติแล้วมันจะมีแบบสองแถวแน่นเลยนะครั้งที่แล้วที่เรามาตอนนู้นอะ แบบแน่น แทบจะไม่มีที่เดิน วันนี้น้อยนิดนึง ขนมปัง เนยกรอบ หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ยอันนี้เป็นสุดทางเดินละ นี่นะครับ โครงการตลาดนัดชุมชน ไนท์บราซ่าวัดบูร อ๋อไป นี่แหละ เดินกลับไปนี่แหละเดี๋ยวเริ่มทยอยซื้อแล้ว แต่ว่าเขาก็ ร้านค้าก็ น่าจะแบบมากันเล็กๆน้อยๆวันนี้น่าจะมาไม่เยอะนะ นี่คือที่มาวันนี้คือวันเสาร์นะ แต่ว่าแบบร้านค้าไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่า มันมีหลายตลาดหรือว่ามันมีงานอะไรต่างๆนานาหลายที่นะครับก็เลย ทำให้มาออกบูธกันน้อย เดี๋ยวดูกันอู้แต่นี่เป็นอะไรอ่ะ ไก่ย่างไก่ย่างเหรอ โอ้ ย่างกันเยอะมาก ไก่ย่างเยอะมากไก่ย่างเอ้าน้อง ฮะ เอ้าน้องจะกินไก่เหรอ เดี๋ยวถ้าพี่ซื้อให้น้องกินเขาก็จะด่าพี่อ่ะ ดูดิ ย่างแบบเป็นล่ำเป็นสัน อยากซื้อให้น้องกินอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะว่า มันจะสกปรก ตลาดเขาหรือเปล่า อ๋อด้านหลังนี้ก็มี แต่ว่าเดินช่องเนี้ย ปกติมันมี2ช่องอ่ะ แล้วก็กะว่าแบบโอ้มาเดินช้อปปิ้งของกินกันเยอะแยะนะแต่วันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่นะก็จำนวนจริงๆจำนวนร้านก็เยอะอยู่เพราะว่า มันเป็นแบบความกว้างของถนนคือความยาวของถนนมันยาวอยู่นะ ร้านค้าก็เลยเนี่ยบางร้านค้าบางร้านเขาก็ยังไม่ตั้งนะเขาก็เตรียมอยู่เตรียมพร้อมอยู่ เคบับไก่กะเพราเดือดอยู่ด้านหลัง กินอะไรดีอะ เดิน เดินวนอีกหนึ่งรอบ สรุปคือเดินเดินรอบสองรอบสามรอบก็ยังไม่ได้ อ๋อ เยอะมากเลยของกิน เนี่ยกินอันนี้ดีกว่ากินยำแหนม
ได้นะคะ
ยำแหนมครับ
เอารสจัดไหมคะ
เอา ไม่เผ็ดนะครับ
เอาธรรมดาหรือพิเศษจ๊ะ
ธรรมดา
ใส่ถุงนะคะ
ครับใช่ครับ อืม โอ้
ไม่ใส่พริกเลยหรือใส่นิดนึงคะ
ยำแหนม ใส่นิดนึงครับ ก็จากยำแหนมร้านยำแหนมในวัดบูรนะครับอยู่ ในตลาดในบาซ่าวัดบูรเลย เดี๋ยวรอเขา ทำก่อน จะกินอะไรอีกนะ <laughs> อันนี้คือ ยังไม่ได้กินนะอย่างเมื่อวานก็เหมือนกันเมื่อวานก็ไปตลาดแล้วก็ซื้อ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 สรุปก็คือ กินไม่หมด ได้แล้วเดี๋ยวจ่ายเงินกันทุกคน นี่เราได้อย่างที่สองมาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นยำแหนมนะ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ข้าว ไข่เจียว ขาหมู ข้าวไก่ทอดเหรอ ไม่เอาของมันไม่เอา <laughs> ของมันจะบอกว่าของมันของทอดไม่เอาแต่ว่าอันแรกที่ซื้อมาคือ <laughs> ขนมทอด โอ้ เฮ้ยขนมหวานอันนี้ก็น่ากินนะ โอ้น่ากินเผือกว่ะ แต่ว่าจาน เหมือนจานไม่มีอ่ะ แต่ว่าก็อยากกิน แค่เผือก เออ เดี๋ยวลอง เดินดูก่อน เดินดูก่อน <laughs> เดินดูก่อนเท่ากับไม่ซื้อ <laughs> เดินดูก่อนคือ เราพยายามแบบจะไม่กินอะไรของทอดของมันน้องหมาเอาอะ ไม่พยายามไม่กินของทอดของมันแล้วก็ พยายามนะแต่คือพยายามไม่เคยได้ <laughs> มันก็จะกินตลอด นี่กินร้านนี้ดีกว่าเนี่ยอันนี้น่ากิน อืม หอมๆน่ากินน่ากิน
20 บาท
ว่าป้านี่ป้า นี่ ชุดอะไร ชุดอะไร
20 บาทค่ะรวมไว้ทุกอย่างเลย
เอารวม2 ชุด
ได้เลย
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาเอาเด้อ
จ้า แบบไหนดีคะ
รวมเลยครับสอง
ได้เลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ
พลังพลังพลังอีกแล้ว พลังพลังปากอีกแล้วสองไปแล้ว <laughs> ลืมทุกที่จะมากับ โปโป้ก็จะสั่งแบบว่าอันนี้สองสองสองสรุปมาคนเดียวสอง <laughs> นี่น่ากินมากเลย นี่ <laughs> กะว่าจะไม่กินของหวานก็ได้ ลอดช่องข้าวโพดเขาทำน่ากินมันหอมมากแล้วก็เขาเหมือนแบบมาตักสดๆนะบางร้านเขาก็จะแบบทำเป็นใส่ถุงไว้ใช่ไหมเหมือนประมาณว่าทำเป็นเซตเป็นเซตอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขาเตรียมของมาแล้วก็มาตักที่ ที่นี่เลยมันก็จะดูน่ากินอะไรเงี้ยนะน้ำพริกก็มีน้ำพริกก็น่ากินนะ กินอะไรดีทุกคนแต่ว่าก็มียำแหนมแล้วนะ เนี่ยด้านหลังไม่มีอะไร เนี่ย <laughs> เนี่ย เนี่ย เค้กอะเนี่ย เค้กเนี่ย ไม่เอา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 พอแล้วพอแล้ว มันหวานมันหวานไม่เอาไม่เอา <laughs>
เดี๋ยวพี่นกถึง
อือหือ คือจริงๆทุกคนจะเข้าใจว่าชอบกินขนมไม่ได้ชอบเลยนะมันเป็นคอนเทนต์ <laughs> มันเป็นการแสดง จริงๆอ่ะไม่ได้อยากกินเลย คือแบบ เดินผ่านแล้วก็ไม่อยากเลย แต่ว่าคอนเทนต์อู้นั่นไงเห็นไหม ฝนตกแล้วเนี่ย ดีนะที่เราเดินซื้อของได้แบบนิดนึงแล้วที่สำคัญคือเอาร่มมานะแต่ว่าเอาร่มเก็บไว้ที่โรงแรม ยังไง <laughs> เอาร่มมาแต่เอาร่มเก็บไว้ที่โรงแรม ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เหมือนเดิม อุ้ย ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเนี่ย มันดู ยุ่งยากอย่างนี้แหละ เวลา หน้าฝนนะขายของหน้าฝนทำอะไรหน้าฝนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วคือจะตกนานหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยโรงแรมก็อยู่ไกลด้วย ไปเดี๋ยวหาหลบฝนก่อนทุกคนหลบฝนหลบฝนหลบฝน ไปหลบฝนก่อนไปหลบฝนในวัดก่อนนี่วัดบุญ ก็คือไปนั่งกิน <laughs> ไปนั่งกินในวัดเลยได้ไหมไม่ได้ ไม่มีที่หลบ อ้าวไม่มีที่หลบ เดี๋ยวไปด้านข้างดีกว่า ไปด้านนี้ดีกว่า ไปเดิน ไปอนุสาวรีย์ยะโม เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นดีกว่าเนาะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว โอ้ดีนะได้ขนมจาก อันนี้มาแล้ว <laughs> ทีแรกก็เป็นนักท่องเที่ยวดีๆนะตอนนี้เริ่มเป็นผู้ประสบภัยแล้ว <laughs> ผู้ประสบภัยฝนตกแล้วตอนนี้ ยังไง โอ้ อุตส่าห์ว่าจะแบบมายืนอุ้ยเนี่ยนมร้านนี้อร่อยมาก เราจำได้เราเอาร้านนี้เนี่ยเรา นมจากฟาร์มสดทุกวัน28 บาท ซื้อนมของคุณป้าก่อน อ๋ออันนี้จะเป็นชนิดหวาน อันนี้ ชนิดจืดเอาไม่จืดกับหวานเอาเป็นจืดดีกว่าไม่เอาหวานหรอก เนี่ยครั้งที่แล้วเราก็มาซื้อไป2 ขวดอร่อยมาก เนี่ยนะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นนมสดจากฟาร์มก็จะมีแบบชนิดหวานกับ จืดเลยนะครับเท่าขวดละ28 บาทนะครับ อ้าว ผลไม้หายไปแล้ว <laughs> จะอดกินแล้วเนี่ย หมดแล้ว นี่นะครับทุกคนดูฟ้า เนี่ย คืนนี้โคราช <laughs> คืนนี้โคราชพังแน่ <laughs> ไม่ใช่แบบที่ไหนโคราชพังแน่คืนนี้ <laughs> ดูฟ้าซะก่อนแบบสุดยอดมากเลยอะ มืดมาก คืนนี้น่าจะแบบกระหน่ำอยู่นะตอนนี้นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของไนท์บาซ่าวัดบูรหน้าฝนนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอเคเจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวขอตัวกลับที่พักละ เดี๋ยวจะไปที่ไหนหรือจะไปเดินช้อปปิ้งอะไรเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ